ประกาศ ประกาศ สิ่งที่ท่านกำลังจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นบทเพลงพิเศษที่ไม่ได้อยู่ในละครคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนเรื่องสุขศาลา แต่ถูกบรรจุรวมไว้ในอัลบั้ม หากท่านมีความสนใจ สามารถอุดหนุนกันคนละแผ่น2แผ่นได้ที่โรงละครในวันแสดง และนี่คือ5บทเพลงพิเศษ เพิ่มเพื่อท่าน ไม่ว่าท่านจะต้องการหรือไม่ หมายเหตุวรรคโคลอนวรรคบทเพลงทั้งหมดเป็นผลงานของนักศึกษาล้วนๆเลยนะจ๊ะ
เจ็บปวดใจในรัก สุดแสน
เอาละครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการศาลาสรานรมกับผมธนงจงทำดีอีกครั้งนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับผมว่าในสัปดาห์นี้มีเพลงไหนเข้ามาเป็น New Release ของเรากันบ้างครับ ลำดับที่ 1 ละเมอรัก
เคยล่องหลุดลอยไปคงคืนคำครวญทุกตรม โปรดเธอเจ้าจงเผยไขรักที่พี่ฝากใจไป ซึ่งรักพี่สักเศษใจ อย่าให้รออย่างเลื่อนลอย หากสามเชยไม่มีใจ ทิ้งให้พี่
ลำดับที่ 2 ทางนั้นไม่ใช่ทางออก
ตรงนี้จะตรงนี้ หวังให้เป็นเพียงแค่ฝัน เหมือนดังเส้นทางวกวน ที่ฉันหลงทั้ง ที่รู้ทางออกก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องหลงนานแค่ไหน หลงรักเขาแล้วทำยัง
ลำดับที่ 3 ปลดทุกข์
ยำยำไวๆอย่ามัวชักช้า มาสิมา เรามาสนุกกัน
สวัสดีครับ ผู้ป่วยทุกท่านเราเหล่าคณะแพทย์รักษาคุณด้วยความมันอยู่ยาด้วยเสียงดนตรีมีความสนุกสุขสันต์ขออย่าช้าทีหรือมาสนุกโดยพลันสร้างสรรค์และสะสางปัญหาอย่าไปเครียดไปซีเรียสทิ้งไปให้พ้นตา อย่ามัวนั่งเฉยรีบลุกขึ้นมาตะโกนดังๆพร้อมกันว่าสุขศาลา
ลำดับที่ 4 Finally เนื้อคู่อยู่ที่นี่
อาจเป็นคนบนฟ้าขีดชะตาให้พบกัน อาจเป็นฝนที่แกล้งทำให้คนเหงา อาจเป็นเพราะบังเอิญที่สองเราได้มาใกล้กัน เป็นความผูกพันที่ทำให้ต้องทำใจ ตกลงใช่รักหรือเปล่า
ลำดับที่ 5 Dead Comes หนีความตายไม่พ้น แหมเวลาของรายการเราช่างน้อยเหลือเกินนะครับเอาเป็นว่าก่อนจะจากกันขอฝากผลงานอัลบั้มสุขศาลาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจไว้ไปอุดหนุนกันหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผมขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขสวัสดีราตรีสวัสดิ์ครับ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดเกินใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวซึมเศร้าทุกคนเราทั้งมัน โลกเป็นละคร อย่าเอาอะไร สุขทุกข์ยัง